จ้า สวัสดีจ้า วันนี้มาคุยเรื่องการปลูกสะเดา ทำไมเราเลือกปลูกสะเดา ตอนแรกที่แป้งจะปลูกพืชอะไรเนี่ย แป้งก็จะเลือกว่าเอาที่มันปลูกครั้งเดียว เก็บเกี่ยวได้ตลอด แล้วก็ไม่ต้องดูแลเยอะ ใช้น้ำน้อย เพราะว่าพื้นที่ในบ้านเราเนี่ย ก็คือมันมีน้ำเยอะเฉพาะในฤดูฝนอยู่แล้ว แป้งก็เลยศึกษาหาความรู้ใน YouTube นี่แหละ ใน YouTube นี่แหละก็ไปเจอสะเดา สะเดาเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเลือก เดี๋ยวบอกพันธุ์สะเดาก่อน สะเดาเนี่ย ตอนนี้ที่เขานิยมปลูกกันก็คือสะเดามันทวาย ซึ่งอีกอย่างอีกตัวหนึ่งก็คือสะเดาบ้านเราเลย สะเดาขมบ้านเราเนี่ย ก็คือขมแบบว่าขั้นบ้านเฮาก็คือขมเป็นตาตายอ่ะ ขมเป็นตาตายเลย เอามาลวกน้ำหลายๆรอบจึงสิกินได้จังซี่นะ ดังนั้นที่แป้งเลือกปลูกเนี่ยก็คือเป็นสะเดามัน คืออมขมนิดนึง กินสดได้เลย ก็คือกินสดแบบว่าไม่ใช่ว่าขมปีอ่ะ กินสดได้อร่อยเลยแหละ รสชาติกลมกล่อม แล้วถ้าไปลวกน้ำเนี่ย รสขมมันก็จะจืดลงไปอีกแทบจะไม่มีเลย เขาเลยเรียกว่าสะเดามันทวาย แล้วคำว่าทวายก็คือออกดอกนอกฤดู มันจะออกไวกว่าปกติ ไวกว่าปกติ ปกติจะพฤศจิกาธันวา สะเดาปีเนี่ยจะออก เราจะออกก่อนหน้านั้นเลย ตั้งแต่สิงหากันยาไปเลย สิงหากันยาไปเลยตรงเนี้ย มันก็และมันสามารถขายได้ ยอดสะเดาก็ขายได้ ดอกสะเดาก็ขายได้ กิ่งพันธุ์สะเดาก็ขายได้ อันนี้ที่แป้งเลือกปลูก เดี๋ยวจะเดินให้ดูว่าที่เราปลูกเนี่ย นี่อายุหนึ่งปี อายุหนึ่งปี <laughs> หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน เดินโชว์ก่อน เดินโชว์ก่อน นี่คือยาวไปเลยนะเนี่ย ยาวไปแป้งลง ลงไปเยอะ ลงไปเยอะ เตรียมการ เตรียมการ พอมันโตขึ้นเนี่ย เราก็จะได้เก็บเกี่ยว แล้วก็ไม่ต้องดูแลเยอะ ถ้าในปีแรก ถ้าในปีแรกเราให้น้ำ ให้อะไรก็คือเอาแค่น้ำฝนนะ ติดน้ำฝนสามเดือนเนี่ย มันก็จะรอดแล้ว มันก็จะรอดแล้ว แล้วก็แป้งตั้งใจไว้ว่าในหนึ่งปีเนี่ย เราปลูกสองร้อยต้นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ามันแล้งจริงๆในหน้าแล้ง เราก็สามารถเอาน้ำเนี่ยมาลด มาลดเฉพาะต้นเฉพาะต้นได้ คือแล้วถ้ามันรอดมันติดแล้วเนี่ย ไม่ต้องให้น้ำมันเลย แล้วตัวสะเดาเนี่ย เวลาจะถึงฤดูมันออกดอก ถ้าเราไปให้น้ำให้ปุ๋ยมันเนี่ย มันจะบ้าใบ มันจะไม่ออกดอก สะเดาต้องงดน้ำ งดน้ำ งดน้ำก่อนที่มันจะออก ถึงฤดูออกดอกมัน มันถึงจะออกดอก ก็คือมันเป็น อ่า เขาเรียกว่านิสัยของมัน ซึ่งตรงนี้แป้งก็เป็นการเรียนรู้ในช่อง YouTube ถามผู้รู้เจ้าของสวน ไปเยี่ยมชมสวนสะเดาเลย ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อมาปลูก ซื้อมาปลูก ดังนั้นก็คือมีความรู้เกี่ยวกับสะเดาเนี่ย มากพอควร มากพอควร แล้วต่อไปนี้ก็คือจะเป็นวิวัฒนาการที่แป้งจะปลูก ที่แป้งลงปลูกแล้ว แล้วเราก็จะอัปเดตกันไปเรื่อยๆว่า พอแป้งปลูกแล้วผ่านไปหนึ่งปี สะเดาเป็นยังไงบ้าง แล้วได้เก็บเกี่ยวตอนไหน แล้วทำ อ่า ทำรายได้จากสะเดาเนี่ยยังไงบ้าง เดี๋ยวแป้งจะอัปเดตให้ทุกคนฟังเนาะ สำหรับวันนี้ก็คือเล่า เล่าเหตุผลที่ปลูกสะเดา แล้วก็คิดว่าเป็นพืชที่น่าสนใจน่าปลูกอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าคนก็นิยมกิน แล้วก็ราคาในท้องตลาดก็ยัง ยังดีอยู่ ยังไม่เคยเห็นตกเลยนะ ตรงนี้สำหรับใครที่มองหาพืชที่ดูแลง่าย แล้วปลูกไว้ยามเกษียณก็แนะนำสะเดาเลย สำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ